พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทยมาร่วมรัฐบาลพลิกขั้วตามที่ผมคาดไว้ นี้นะคะ
แต่แนวทางที่คุณชูวิทย์พูดมันก็มาแนวนี้ตลอดเนาะ
มาแนวนี้ คน
กับอีกคนที่เมื่อวานนี้คนแชร์เยอะว่าว่าที่เคยพูดแล้วตรงคือคุณจตุพร
มีประสบการณ์ อืม
ก็
คุณจตุพร
สวัสดีค่ะ ทักทายทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี หม่ามีแอฟทักษอรหรือว่าเพื่อนๆคนไหนก็ตามที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ จริงๆแล้วแอดเนี่ยเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี หม่ามีแอฟทักษอรแล้วก็ทำคลิปพูดถึงหม่ามีเนาะ แต่ว่า วันนี้เนี่ยทำคลิป ไม่ได้มีจุดประสงค์จะพูดถึงหม่ามีแอฟทักษอรนะคะทุกคน ก็ อยากจะพูด เรื่อง การเมืองนิดหน่อย เพราะว่าตั้งแต่แอดทำคลิปมานะคะ แอดก็ไม่เคยปิดบังตัวเองเนาะว่า ถ้าเป็นการเมืองเนี่ย แอดเชียร์ฝั่งไหนนะคะ ก็ยังยืนยันว่า ยืนยันว่า แอดอยู่ฝั่งประชาธิปไตยนะทุกคน แอดอยากให้ประเทศของเราประเทศไทยนะคะ มีประชาธิปไตยทำอะไรก็ตามกติกาเนาะ เลือกตั้งสี่ปี เลือกตั้งทีใครชนะก็ได้จัดตั้งรัฐบาล ใครแพ้ก็เป็นฝ่ายค้าน สี่ปีเลือกตั้งใหม่ สำหรับแอด อยากให้เมืองไทย เป็นแบบนี้ แต่ว่า เมื่อวานเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า หลายๆคนก็รู้สึกผิดหวัง เหมือนแอด ผิดหวังจนรู้สึกว่าแบบ ว่าจะทำคลิปสนุกๆก็ทำไม่ลงอ่ะทุกคนเมื่อวานก็เลยแบบว่า <laughs> เข้าเมืองไปช้อปปิ้งนะ ไปซื้อกระเป๋าสีส้มไปอะไรอ้อ เพื่อเป็นการฮีลใจตัวเองนะคะ ซึ่งวันนี้แอดก็นั่งดูข่าวนะคะ แชร์ข่าวสาวสตรองที่หม่ามีแอฟทักษอรเนาะ อ่านข่าวนะคะ แต่ว่าช่วงที่เป็นการอ่านข่าวการเมืองเนี่ย
พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ
ก็เป็นหน้าที่ของพี่ปุ้ยนะคะ
ภูมิใจไทยมาร่วมรัฐบาล
พี่ปุ้ยก็เป็นคนอ่านแต่
พลิกขั้วตามที่ผม
ก็จะเห็นว่า
แต่มันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจว่าเออเราเพื่อไทยเขาจะไป
กล้องก็จะจับไปที่หน้าของหม่ามีแอฟทักษอร ซึ่งต้องยอมรับว่า
ไปจับมือกับ
หม่ามีมีสีหน้าที่ค่อนข้างเครียดเนาะ
คนอื่นซึ่งซึ่งไม่ใช่
แอดไม่ได้แอดไม่ได้บอกว่าหม่ามีเครียดเพราะคุณทิมพิธาไม่ได้เป็นนายกหรือว่าอะไรนะคะ
ไม่ใช่ ก้าวไกล
แต่แอด มองว่า ทุกคนเครียดกับข่าวนี้อ่ะ ทุกคนรู้สึกว่าถ้าคนที่ใจเป็นกลาง มองเกม มองแค่แพ้ชนะอ่ะ คนชนะน่ะควรจะได้เหรียญทอง คนชนะควรจะได้ถือถ้วยรางวัลถูกไหมคะ แต่ที่ผ่านมามันไม่ใช่เนาะ เออ แอดดูหม่ามีแอฟทักษอรอ่านข่าวแล้วแบบจะเห็นเลยว่าปกติเนี่ยแชร์ข่าวสาวสตรองก็จะแบบเฮฮาหัวเราะสนุกสนานนะ แต่เทปนี้หม่ามี ตึงเห็นเลยว่าหน้าหม่ามีแอฟทักษอร ตึงๆอ่ะทุกคน แล้วก็ช่วงเมื่อวานนี้ก็จะเห็นคนในวงการบันเทิงเนาะ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะคะ ออกมาแสดงความคิดเห็นเยอะมาก อย่างเช่นนะ ก้อย เนตตี้ดรีม นี่ก็เหมือนไปร่วมนะคะ ทำกิจกรรม ที่อนุสาวรีย์ ประชาธิปไตยด้วยนะ แล้วก็อุ้ยหลายคนเลยแหละทุกคนถ้าตามข่าวดูใน ไอ จี ดูอะไรจะเห็นว่า คนรุ่นใหม่หลายๆคนก็ต่างแบบว่าออกมาโพสต์ ถึงประเด็นนี้กัน ก็รวมทั้งแอดนะคะ แอดก็โอ้ใน TikTok แอดก็ไลฟ์ใน YouTube แอดก็ไลฟ์แล้วก็พูดถึงประเด็นนี้นิดๆหน่อยๆจริงๆช่องแอดเนี่ยมันเป็นช่องข่าวดารานะ มันไม่ควรเอาข่าวการเมืองมาปนนะคะ แต่ว่า แอดว่าอันนี้มันมันเป็นสิ่งที่ ทุกคนสามารถแบบพูดคุยกันได้นะ แอดก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆนี่แหละในช่องของแอดเนี่ย มาคุยกันว่าแบบ ทุกคนรู้สึกยังไงอะ กับกับการเมืองไทยที่มันเป็นลักษณะแบบนี้ เอาแบบดีๆนะคะ แบบว่าไม่ด่ากัน แล้วก็ไอ้เรื่องมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ไม่ต้องไปแตะนะคะ ไม่ต้องไปพูดถึง เพราะว่าโดยส่วนตัวแอดแล้วแอดมองว่าหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย มันเป็นมันเป็นสิ่งที่อ่าใครรักใครชอบหรือใคร ใครอะไรยังไงมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะ มันเป็นมัน ทุกอย่างมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลแหละ แต่ว่า ใครจะนับถือใครจะไม่นับถือหรืออะไรยังไงแอดมองว่ามันเป็น มันเป็นอีก part หนึ่งแหละ ส่วนแอดเนี่ยมุ่งเน้นมองเรื่องประชาธิปไตยมากกว่า มากกว่าจุดนั้นนะคะ สำหรับความเป็นประชาธิปไตยในประเทศที่แอดอยู่เนี่ยมันเต็มใบเหลือเกินทุกคน มันเต็มใบจนหล่อหลอมให้แอดเนี่ย เห็นว่า ประชาธิปไตยนี่มันสวยงามนี่มันงดงาม การที่รัฐบาลจะทำอะไร ต้องฟังเสียงประชาชนก่อน คือมันสวยงามอะทุกคนเรามีสิทธิ์ออกเสียงสมมติว่าเขาจะร่างกฎหมายใหม่ นู่นนี่นู่นนั่นเขาก็จะต้องแบบว่า ให้ประชาชนแบบ ร่วมโหวตร่วมออกเสียงอะ แล้ว ถ้าถ้าประชาชนไม่เห็นด้วยเขาก็ตีตกไป คือแอดเชื่อแอดมองว่าแบบ มันสวยงามอะแต่ทำไมเมืองไทยมันถึงแบบ มันถึงเป็นแบบนี้ คือแอดก็ไม่ได้แม่นการเมืองไม่ได้แม่นกฎหมายนะ แต่ก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะสนใจเรื่องนี้ศึกษาก็ดูเท่าที่ดูแหละทุกคน รู้สึกเศร้าใจ <laughs> ขนาดพี่สัน โอ้เมื่อวานนี้แอดตามพี่สันนะคะ พี่สันก็พอแบบพอเห็นทุกอย่างเป็นอย่างนั้นนะ พี่สันก็โพสต์ลงใน ไอ จี Story เลยนะคะ แบบทางตัน มันตันจริงๆเนาะทุกคน ไม่น่าเชื่อว่าเมืองไทยจะตันได้ขนาดนี้ ตันแบบหน้าด้านๆ <laughs> ตันแบบ ก็อยากจะทำให้มันตันนะ <laughs> เหมือนแอดจะหัวเราะนะ แต่ว่า อืม ไม่ค่อยมีความสุขเลยทุกคน คลิปนี้อยากจะชวนเพื่อนๆมาพิมพ์คุยกันกับแอดเรื่องนี้นะ แต่ว่าขอเป็นซอฟต์ๆนะทุกคน คือไม่ต้องด่าไม่ต้องอะไรเนี่ย แต่ว่าแบบ อยากเห็นประเทศไทยเดินทางไปในในแนวไหน เอาจริงๆนะ ถ้าถามแอดนะ แอดมีผลกระทบไหม ถ้าประเทศไทยจะมีประชาธิปไตยหรือไม่มีประชาธิปไตย เอาเป็นว่าแทบไม่มีผลกระทบเลยทุกคน เพราะว่าชีวิตแอดนะอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ตัวแอดเองนี่ถือสัญชาติยุโรปด้วยด้วยนะคะ คือถือสัญชาติที่นี่ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีผลอะไรเลย แล้วตอนนี้ค่าเงินเนี่ยคือสูงมาก หนึ่งสวิสแฟรงค์นะ สี่สิบ กว่าบาทแล้วค่ะ ทุกคน สี่สิบ จุดกว่าแล้วอ่ะ แอดควรจะมีความสุข แอดควรจะดีใจนะ จะไปเที่ยวเมืองไทยแอดก็แบบว่ารวยอะไรอย่างเงี้ย แต่ มันก็ ไม่รู้สิ มันมันรู้สึกไม่ดีใจอ่ะ รู้สึกว่าแบบ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ทำไมโดนดองอะไรอย่างเงี้ย แอดรู้นะว่าหลายคนที่อาจจะไม่ชอบก้าวไกล เพราะว่าการที่ก้าวไกลเขาไปแตะหนึ่งหนึ่งสองนี่แหละ อันนี้ก็มีความเข้าใจได้นะ แอดก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบว่าว่าอะไร แต่ในมุมหนึ่งน่ะ ถ้า ถ้าก้าวไกลจะแตะหนึ่งหนึ่งสองอ่ะ มันสามารถไปโหวตตกได้ไง เรื่องนี้คือมันสามารถโหวตตกได้ว่าอันนี้ห้ามแตะนะ ต่อให้เขายื่นมาแล้วในสภาแบบโหวตตกมันก็ตกไปอ่ะ แต่ว่าเรื่องอื่นอ่ะ อยากจะให้เขาลองทำงานดูบ้าง เพราะว่าที่ผ่านมามันไม่ ที่ผ่านมา แปดเก้า ปีที่ผ่านมานี่คือมันแบบ มันเละเทะตุ้มเป๊ะมากอ่ะทุกคน <sighs> ไม่ได้มีความรู้เรื่องการเมืองนะคะ แต่อยากจะ อยากจะระบาย เพราะว่า แอดก็นะ แอดก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ปิดนะ ไม่ได้บอกเพื่อนๆว่า อุ๊ย ฉันอยู่ตรงกลางนะ แอดก็ไม่เลยนะคะ แอดก็เป็นด้อมส้มเลยแหละ ส้ม ส้มปี๊ดเลยแหละ เพราะฉะนั้น ก็แอบเสียใจทุกคน มาพิมพ์ให้กำลังใจคุณทิมพิธากันนะคะ นะ คนที่เป็นด้อมส้มด้วยกัน ส่วนเรื่อง อ่า ความจิ้นของหม่ามีแอฟทักษอร เดี๋ยวยังไง เดี๋ยว แอดขอทำแบบว่าทำคลิปเป็นคลิปหน้าดีกว่า คลิปนี้แค่อยากจะแบบมานั่งระบาย อยากจะ อยากจะคุยกับคนที่แบบมีความเห็นแบบแอดมาพิมพ์คุยกันนะคะ ต่อให้เราจะการเมืองอยู่คนละฝั่งนะคะ แต่โปรดจำไว้ว่าแอดอยู่ในประเทศที่สิทธิเสรีภาพ ทุกคนสามารถพูดเรื่องการเมืองได้แม้จะอยู่คนละฝั่ง ทุกคนสามารถเป็นเพื่อนกันได้ มันจะไม่เหมือนเมืองไทยอ่ะทุกคน เมืองไทยคือแบบ แกอยู่ฝั่งนี้ แกอยู่ฝั่งนี้ แกกับฉันไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกันว่ะ ที่นี่ไม่เลยนะคะ ที่นี่คือแบบ อย่าง คนที่สวิตตอนนี้สามีแอดอย่างเงี้ยเขาโตเขาคุยกันเรื่องอะไรเขาคุยกันเรื่องรัสเซียกับยูเครนคือแบบความเห็นต่างกันเลยนะอย่างเพื่อนสนิทของแอดอย่างเงี้ยเอ้ยเพื่อนสนิทของสามีเงี้ยโอ้โหเขาเขาแบบเป็นรัสเซียเลยส่วนสามีแอดก็เป็นฝั่งยูเครนเงี้ย เขาคุยกันเนี่ยโอ้โหเถียงกันฮงเฮงฮงเฮงฮงเฮงเลยนะแบบโต้กันไปโต้กันมา แต่ก็คบกันหัวเราะกันกิ๊กกักกิ๊กกักอะอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนคือ แต่เมืองไทยมันเหมือนแบบโอ้โหแกกับฉันน่ะ แกกับฉันต้องเป็นศัตรูกันอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เกินไปเนาะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงๆอยากจะอ่านคอมเมนต์เพื่อนๆค่ะ ขอกำลังใจหน่อย <laughs>